สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Vaude Thailand นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกระเป๋ารุ่น Asymmetric ห้าสิบสองบวกแปด นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ ด้านหลังของกระเป๋านะฮะ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นระบบหลังรุ่น Tergolight นะครับ สามารถที่จะปรับ ระดับ ขึ้นลงได้ตามความยาวช่วงหลังของผู้ใช้งานนะครับ ได้ตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ X R เอ็กซ์ แอล ได้ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ตัวโฟมสามารถที่จะระบายอากาศร้อนออกจากกลางหลังได้ อันนี้ โฟมทำมาดีมากนะครับเนี่ยเวลากดไปมัน มีอากาศออกมานะครับ ตัวสายรัดเอวตรงนี้นะครับทำมาใหญ่แล้วก็ สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ตรงนี้ โครงกระเป๋านะครับ ตรงนี้จะเป็นกระเป๋ารุ่นที่มีโครงนะครับ ทำมา ตั้งแต่ข้างบนกระเป๋าจนถึงช่วงล่างนะครับ สามารถถ่ายเทน้ำหนักมาสู่ สายรัดเอวได้ ดีมากนะครับ สาย สะพาย สามารถที่จะหลบช่วงไหล่ตรงนี้นะครับ เวลาสะพายมันจะดูอิสระมากเวลาเราแกว่งแขนอะไรเงี้ยมันไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะครับ มีการออกแบบทำเป็น ตรงนี้นะครับ ที่ห้อยแว่นกันแดดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอา ถุงน้ำนะครับ มาใส่แล้วก็มาร้อยออกมาจาก ตัวกระเป๋านะฮะมาสอดเข้ากับ สายสะพายตรงนี้ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ สายรัดหน้าอกก็มีนะครับ ตรงนี้ นี่เลย สายรัดหน้าอกที่มันสามารถ ยืดหยุ่นได้นะครับ เวลาเรา หายใจเข้าออกนะครับ มันจะมีช่วงจังหวะของ การขยายตัวของปอดของอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ทำให้เราอึดอัดนะครับ ตรงนี้ สามารถที่จะปรับเลื่อน ขึ้นลงได้นะครับ ตาม ขนาดของช่วงไหล่นะครับ ตรงนี้ ปรับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็จะมี นกหวีดแถมมาให้นะครับ โอเค มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้ากระเป๋ามีอะไรบ้าง ซิปแรกเลยครับ ตรงนี้หน้าสุดเลย สามารถเปิด ใส่ของได้นะครับ ปกติก็จะใส่ของที่จำเป็นต้องใช้งานบ่อยๆนะครับ ตรงนี้ ตัวล็อกตรงนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้สี่ระดับนะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวของ อุปกรณ์ที่เรามาล็อกนะครับ จะใช้คู่กับตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ ข้างบนกับข้างล่างต้องใช้คู่กัน มีทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ตรงนี้ ข้างหน้านะครับ สามารถที่จะเปิดเพื่อที่จะ หยิบสิ่งของจากด้านในกระเป๋า เอาออกมาได้เลย นะครับ ตรงนี้ สามารถเปิดหยิบของได้ง่ายสบายนะครับ ด้านบน ด้านบนตรงนี้ครับ บวก แปด ลิตร สามารถปรับ ไซส์กระเป๋าได้อีก แปด ลิตรนะฮะ จาก ห้าสิบสอง แล้วก็บวกอีก แปด ลิตร ก็จะเป็น หกสิบ ลิตรพอดีนะครับ รุ่นนี้ ด้านข้างของกระเป๋านะครับ ทั้งสองด้านเลยทั้งสอง นี่นะฮะมันจะมีออกแบบให้ มีผ้ายืดตรงนี้เป็นกระเป๋าผ้ายืดสามารถที่จะใส่ของใส่อะไรได้นะครับ สายรัดเอวก็เหมือนกันนะครับ จะมี ออกแบบให้มีช่องสำหรับเอาไว้ใส่ของทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ด้านล่างของกระเป๋าก็จะสามารถเปิดได้อีกช่องหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ สำหรับใส่ของที่เราต้องการจะแยกออกจากช่องด้านบนนะครับ หรือว่าต้องการจะทำเป็นช่องเดียวกันก็ได้นะครับนี่โดยการรูดซิปตรงนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น ช่องเดียวกันเลยนะครับ นี่เลย นะครับ ด้านบนอีก นะฮะตัวนี้ฝาปิดกระเป๋าก็มีช่องสำหรับใส่ของได้อีกนะครับนี่ ช่องเยอะมากกระเป๋ารุ่นนี้ นะครับมีการออกแบบผ้าตะข่ายเอาไว้เพื่อที่จะแยกสิ่งของออกจากกัน เนื้อผ้าของตัวนี้นะครับเนื้อผ้าทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับสามารถลดขยะได้นะครับ น้ำหนักรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กรัมนะซึ่งเบามากๆนะครับ เวลาสะพายเราจะรู้สึกว่าอ๋อ ทำไมเบาอย่างนี้รุ่นนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามหรือว่าฝากกด subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า Vaude Thailand นะครับ แล้วก็ไปกดติดตามกดถูกใจเพจของเราด้วยนะครับ Vaude Thailand นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ